สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้มาค่ะ คลิปเห็ดมา เพิ่งคลิปแรกของปี 2026 นะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ถ่ายแบบยาวๆ เก็บแบบรวดเร็วเลยค่ะ Yenly ในอเมริกาค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เห็ดผึ้งตรงนี้ฝนมาเห็ดมาเลยแหละจ้า โอ้ย มีดข้อยคือจั่งบ่คมจ้า บ่ได้ฝนมีดก่อนมาพี่น้อง ต้องขอโทษอีกแล้ว แล้วก็โดนว่าอีกแล้วเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ ส่ำนี้ เอาแค่พอให้มันสะอาดหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาด จะเก็บไปแกงที่กินกับเพื่อนๆค่ะวันนี้ เห็ดอันนี้แกงแซ่บแซ่บกรอบกรุบๆพี่น้องจ้า เนี่ย แต่ก่อนบ่เคยกิน พอกินแล้วติดใจเด้พี่น้อง แซ่บแฮง เห็ดมันปูก็เริ่มออกแล้วจ้า เห็ดแต้ดำก็เริ่มออกแล้วจ้า ได้สี่ดอกเลยค่ะจุ่มนี่ แดะตรงนี้นำค่ะ เดี๋ยวขอตั้งงามๆก่อนเด้อจ้า มีเจอแค่นี้เองนะ เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดตรงนี้เป็นเห็ดอะไรล่ะ เห็ดมันปูจ้ะ กำลังจะออก ข้างทางออกแล้ว เห็ดมันปู เห็ดแต้ดำออกไวค่ะอยู่นี่ ออกก่อนบ้านก่อนเมืองเขา อยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงป่าใหญ่กะบ่ทันได้ออกดอกค่ะ คิดว่าปกติ อยู่บ้านจะออกก่อนตลอดเลยจ้ะ เห็ดแต้ดำ นี่จ้า เดี๋ยวลองหาต่อ แต่จะเก็บเห็ดมันปูสองดอกนี่ อุ้ย คือแดงคือเหลืองเลยเนาะพี่น้อง กล้อง <laughs> เบิ่งค่ะ สองดอกแรกที่เราจะเก็บ เพิ่นบานแล้วเด้นี่ อันนี้เป็นชนิดสมูทค่ะ สมูท เห็ดมันปูสมูท นี่สองดอกแรกของปี เชื่อว่าเจ้าของจะเป็นคนแรกที่เก็บเห็ดมันปู <laughs> ค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ไปก่อน มีแค่นี้ <laughs> พาพี่น้องชมป่าค่ะพี่น้องจ้า เห็ดเริ่มออกแล้วค่ะ อากาศก็หนาวเด้พี่น้อง อากาศเย็นเฉยเลยแหม ฝนตกแหม หน้าร้อนที่อเมริกา อยู่เมืองนี้ก็บ่ค่อยจะหนาวคือจั่งหมู่เพิ่นดอก แต่ว่าเพิ่นมันก็เย็นอยู่จ้ะ เวลาฝนตกมา ใส่เสื้อกันหนาวพุ้นเด้นี่ ย่างอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเฮาสิเห็นเห็ดบ่ เพราะว่า โอ้ ดูเห็ดกอค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดกอ แต่เราไม่กินนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่เห็ดกอค่ะ เห็ดกอแดงสองดอกพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดกอแดงสองดอก นี่ บ่ทันได้เคยกินอยู่จ้ะ เห็ดกอแดงอยู่นี่ค่ะ สองดอก กับ โอ้ย เห็ดนี่เป็นหนอนเจาะเนี่ย กินได้อยู่เด้เนาะ เนาะ แต่บ่กล้ากินแหมพี่น้อง หลายหลายอยู่พี้ หลายหลายสายพันธุ์มากเลยอะ เห็ดกอน่ะจ้ะ นี่ขาอ่อนๆ กวางๆ หนอนเจาะนี่ ต้องกินได้แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่กินดอก บ่กล้า ตรงนี้เป็นถิ่นที่เกิดของเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นดอก อะไรแดงๆ อยู่นั่น นี่เห็ดกออีกแล้วจ้ะ อุ้ย เห็ดกอเริ่มออกหลายแล้วพี่น้อง ฝนมาปุ๊บ คือบ้านเฮาเนาะ ฝนมาปุ๊บเพิ่นก็ออกปั๊บนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ อู้ นี่ งาม ดอกสวยๆ เลยค่ะ นี่หนอน นี่แบบนี้น่าจะกินได้เลยแหละ บ่กล้ากินดอกพี่น้อง บ่เคยกิน เบิ่งติล่ะ หนอนเจาะ บางคนก็บอก โอ๊ย หนอนกินได้ แมลงกินได้ กินได้ บ่ได้เด้อค่ะ เห็ดพิษอยู่นี่ แมลงหนอนก็กินคือกัน <laughs> เฮาก็เลยบ่กล้ากินจ้ะ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมา ใหญ่มากับเห็ดกอนี่แหละค่ะ อยู่เมืองไทย แต่อยู่นี่มันบ่แม่นเมืองไทยไง ก็เลยแบบต้องระวังแน่นะจ๊ะ ตรงนี้มันเป็นเห็ดไตดำเคยออกอยู่เด้จ้ะ โอ้ย พี่น้องดู ซินนาบาค่ะ นี่ ซินนาบา ออกแล้ว เต็มพื้นเลยจ้ะ นี่ อันนี้คือเห็ด <coughs> นี่ไงไตดำ โอ้ย ซินนาบาออกเต็มเลยจ้ะ นี่ เห็ดไตดำออก ตรงเนี้ยเคยจำได้ว่าเพิ่นออกดอกน้อยๆ แต่บ่มีใบไม้ทราย โอ้โห ย่างเหยียบ อุ้ย เพิ่นออกเป็นพืดเลย หลายเลยเนี่ย เริ่มเร็วมาก ซินนาบา ก็คือซินนาบา เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ ก่อน เพราะว่าดอกมันน้อย อาจจะมองบ่เห็น เนี่ยค่ะ เพิ่นยังเล็กอยู่แม่นบ่ มันก็เลย นี่ค่ะ เห็นบ่ ซินนาบาก็คือเห็ดมันปูเนี่ยค่ะ ดอกสีส้มดอกน้อยๆ นะคะ กินแซ่บอยู่เด้ แต่มันน้อย มันคือจั่งคล้ายๆ แบบว่า มันฟีลลิ่งแบบว่าเห็ดปวกไก่น้อยอิหยังประมาณนั้นแหละค่ะ เวลาเก็บ เพราะว่ามันน้อยหลายหั้นนะ มันก็บ่เป็นตาเก็บนะ บางคนเขาก็บ่มักเก็บ เพราะว่ามันน้อยโพดจั่งซี้นะ เก็บยากนะ แต่ว่ามักเก็บจ้ะ แฟนก็มัก สีมันสวยพร้อม อันนั้นเห็ดกออะไรอีก มาเบิ่งค่ะ ว่าจะถ่ายสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้สำรวจเห็ดไปนำกันนะ อุ้ย ดูอันนี้นำ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดกอค่ะเนี่ย โอ้ย เห็ดกอ พี่น้องจ้าดู นี่ นี่ อันนี้สีขาว อันนี้เห็ดกอขาวพี่น้อง โอ้ย สะออน น่าจะไปเกิดอยู่บ้านเนาะ นี่ค่ะ ปงกวางๆ เลยเนี่ย แบบนี้กินได้อยู่เด้ โอ้ย กลิ่นคือเห็ดบ้านเฮาเลยพี่น้อง อันนี้ กลิ่นเห็ดกอแฮงอยู่ เนี่ย ได้อยู่เนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดกอขาวนั่นล่ะจ้ะ งามคัก ว่าหั้นนี่ย่างข้ามไปเก็บสองดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่จ้ะ อันนี้เห็ดอะไร ดู เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ดูเห็ดกอ โอ้โห เดี๋ยวสิเก็บไปให้หมู่เบิ่งเด้อค่ะ หมู่บางเทื่อเพิ่นกินน่ะนะ เจ้าของบ่กล้ากิน แต่ว่าคน อุ้ย เชื่อ แต่ว่าบางคนเขากิน ก็ขึ้นอยู่นำคนที่จะแบบ จะกินบ่กินเด้อค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ในป่าก็บ่ได้กล้าออกจากเส้นทางปานใดค่ะ เห็บหลาย ก็ยังบ่ได้เตรียมตัวมา ใส่รองเท้าแตะมาจ้ะ ย่างอ้อมหาเห็ดข้างทางเอา ทางนี้พากันเฮ็ดเองจ้ะ พากันเฮ็ดเอง เดี๋ยวถ้าเฮาไปเฮ็ดต่อนี่ เดี๋ยวต้นไม้อิหยังขึ้น ทางมันก็จะหาย ใบไม้มาปกคลุม ปีต่อไปนี่ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่เฮ็ดอยู่ตลอด มันก็จะหายเด้อค่ะ อันเนี้ย ทางน้อยๆ มันเป็นที่ของคนอื่นนะคะ แต่ว่ามันใกล้กันกับเฮา เฮาก็เลยมาเฮ็ดไว้ย่างเล่น ไว้เก็บเห็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไว้ขี่วนเวียนเล่นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตอนนี้เห็ดปกติแถวๆ นี้ก็เห็ดผึ้งเห็ดหยังออกเยอะแยะเลยค่ะ หน้าเห็ดมาจั่งซี้ ก็เลยแฟนเพิ่นมักเล่นวันเวียว เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดไว้เล่นวันเวียว แล้วให้เฮาย่างเข้าป่าหาเห็ดพร้อม <laughs> ใหญ่ได้ที่เลยค่ะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้เห็ดแดงออกหลาย เห็ดผึ้งแดงนะจ้ะ ตอนนี้ฝนสิตกเด้อพี่น้องนี่ ครึมๆ นี่ ว่าจะบ่หม่นป่าดอกพี่น้อง แต่มองเห็นอะไรขาวๆ ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวจะไปดูกัน เห็ดอะไร เอ้ย เห็ดอะไรไม่รู้จ้ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง โอ้ บ่แม่นค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นเห็ด เหมือนคล้ายๆ กับเห็ด นึกว่าเห็ดนางรมตอนแรก เหมือนคล้ายๆ กับเห็ดหางไก่งวงปลอมน่ะจ้ะ สีขาว ไม่ไปละ กลับค่ะ เบิ่งทีละค่ะ หม่นค่ะ ตกแท้ๆ ตกแท้ๆ หม่นค่ะ หม่นจ้ะ หม่นป่า หม่องเก็บเห็ดกุ้ง เห็ดนางรม ตรงนี้ก็เห็ดมันปูออกคือกันจ้ะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่ง เพิ่นว่าถ่ายแต่กูอันเห็ดหลาย มันก็แบบหลายตา ก็เลยเอาถ่ายบรรยากาศเห็ดนำจ้ะ บรรยากาศป่าเห็ดไปนำจ้ะ พี่น้องจ้ะ บรรยากาศนี่คือป่าเห็ดหลังบ้านนะจ๊ะเนาะ ตรงพู้นเป็นขอนเห็ดนะ เห็ดหอมที่ปลูก แต่ว่านางคงออกฤดูเดียวค่ะ ช่วงหนาวๆ ก่อนหนาวๆ หรือหลังหนาวนี่แหละ ตรงนี้ก็เป็นเห็ด หม่องเห็ด โอ้ย เตะขากล้องเลย ขอโทษค่ะ ตรงนี้เป็นหม่องเห็ดนางรม เอ้ย ไม่ใช่ เห็ดอะไร เห็ดมันปูนี่จ้ะ แต่ยังบ่ออก นี่เห็ดกอดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งจ้ะ ข้างบ้าน เดี๋ยวเพิ่นสิออกทรงขมๆ แหน่จักหน่อย ค่ะพี่น้องจ๊ะ รู้สึกว่าดินอยู่ทางนี้น่ะ มันจะเป็นดินอิหยังที่แบบว่า เหมือนกับว่ามันจะ อิหยังมันออกขมแหม ขนาดแบล็คเบอร์รี่ทางอื่น มื้อวานมื้อก่อนไปบ้านน้า อยู่ทางห่างจากนี่ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งกว่าๆ พุ้นล่ะพี่น้อง ของเพิ่นน่ะ แบล็คเบอร์รี่หวาน อันส้มๆ หวานๆ ปกติ แต่อยู่นี่กินบ่ได้ค่ะ ขม มันเป็นนำดินนะพี่น้องจ้ะ เห็ดก็คือกันจ้ะ เห็ดกอเมื่อกี้นี่ เห็ดกอเมื่อกี้นี่ก็แบบออกขมๆ ก็งงนำเพิ่นอยู่ ดินอยู่นี่บ่ค่อยดีปานใดเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะเห็ดไต่ดำค่ะ แต่ว่าดอกเพิ่นทันได้ใหญ่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ไต่ดำนี่ค่ะ เห็นปะ อยู่บ้านนี่จะออกก่อนหมู่แล้วแหละพี่น้อง ออกก่อนบ้านก่อนเมืองเขา นี่ดอกเล็กๆ น้อยๆ ยิ่งแต่ฝนลงแบบนี้นะ ฝนลงตลอดแบบนี้ อู้ เพิ่นใหญ่ไวแฮงเด้พี่น้อง นะคะ ดอกส่ำนี้ก็กินได้อยู่ ถ้าจะเอาไป พอเอาไปกินนะคะ ส่ำเอาไปกินพอได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวค่ะ ติดขากล้องถ่ายไกลก็บ่ได้ นี่จ้ะ กลุ่มนี้ อุ้ย กลุ่มพุ้นอีกพี่น้อง กลุ่มพุ้นทรงใหญ่ๆ อุ้ย ย่างก้าวไปนี่ เหยียบลูกเหล็กเพิ่นซะเนาะ ปีที่แล้วได้เก็บอยู่จ้ะ แต่บ่ได้ถ่ายลงหลาย ไปถ่ายบางอัน ไปถ่ายแล้วก็บ่ได้ลง ก็มีจ้ะ ดูค่ะ อุ้ย เห็นบ่พี่น้องจ้ะ เนี่ย ดอกเล็กๆ เพิ่น นี่ค่ะ เล็กๆ กำลังขึ้น ห้ามแห้งเด้อ พี่น้องจ้ะ บรรยากาศฝนที่ตกนะคะ เห็ด ฝนที่ตกแล้วจ้ะ ฟ้าฮ้องบุมๆ ทางใดดุพี่น้องจ้ะ นี่ มื้อนั้นเก็บไปหอบหนึ่ง เก็บไปให้น้า บัดนี้พี่สาวมาก็เลย โอ้ บ่มีเห็ดให้พี่สาวเลย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเล็มๆ เอาค่ะ เดี๋ยวจะไปเล็มตรงพู้นนำจ้ะพี่น้องจ้ะ ยาวอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องขอโทษขออภัย วิดีโอยาวอีกแล้วจ้ะ ว่าจะบ่ตัดต่อก็สิได้ตัดต่อออกแหน่จักหน่อย ตอนตัดต่อหลายจนเพิ่นว่า อันถ่ายตัดเอาแต่ดอกเห็ดวินหน้าเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าซั่น ก็เลยสิลองถ่ายแบบยาวๆ เบิ่งสิว่าจั่งใดอีก <laughs> หั้นล่ะพี่น้อง เฮาก็ว่าเฮาพยายามแก้ไข แต่ว่าบ่ถูกจุดนั่นเนาะ ก็เลยว่าก็เพิ่นเบิ่งบ่จบก็แล้วแต่ค่ะ บ่เป็นหยัง เอาที่สะดวก เอาที่แบบเฮาพอใจ เอาที่เฮาเบิ่งได้ เฮาบ่มักเฮาก็บ่เบิ่งจ้ะพี่น้อง เนาะ บ่ได้บังคับกันจ้ะ ค่ะ รอบนี้เป็นรอบสำรวจป่าก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ลงว่าเห็ดเพิ่นเริ่มออกแล้วนะจ้ะ ก็เลยพามาสำรวจป่าเนาะ เนี่ยค่ะ สิเป็นป่าเห็ดหมดเลยจ้ะ ในนี้ก็ได้ แต่ว่าเห็บหลายหลายพี่น้อง เห็ดก็หลาย อยู่บ้านนี่ เห็ดก็หลาย เห็บก็หลายค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ของแท้จ้ะ ตรงนี้เป็นตรงเห็ด เคยเก็บเห็ดมันปูแม่นบ่พี่น้อง หลายๆ แม่นบ่ ดอกใหญ่ๆ หลังบ้านแต่ก่อน ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งตั้งแต่สมัยเก็บเห็ดค่ะ เก็บบริเวณนี้แหละค่ะ บริเวณนี้แหละค่ะ เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆ นะจ๊ะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วจ้ะ <laughs> สภาพ แฟนเคลียร์พื้นที่ใช้งานจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้จ้ะ นี่พามาเบิ่งเห็ดแต้ดำจ้ะ มาพ้ออีกจุดหนึ่งค่ะพี่น้องจ้ะ ดูเพิ่นดอกน้อยๆ นี่ค่ะ เห็ดแต้ดำพี่น้องจ้ะ นี่ ดอกเล็กๆ อยู่จ้ะ แต่ว่าขี้ดินแหม ตรงนี้มันโดนเป่าใบไม้ออก บางเทื่อมันสิขึ้นอยู่ใต้ใบไม้จ้ะ ใต้ใบไม้ มันก็จะหายากแน่ จั่งซี้แหละ มันสิขึ้นมายากแน่นะจ้ะ บัดนี้เพิ่นบ่มีใบไม้เพิ่นก็ขึ้นดีอยู่ แต่ว่าเห็นบ่นี่ กำลังขึ้นเต็มเลย แต่ว่ามันเป็นขี้ดินขี้ทรายติดๆ บัดนี้พี่น้องจ๋า เวลาฝนตกมันกระเด็นใส่ กระเด็นใส่ดอกเห็ดนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเห็ดมันปูแบบมีกีบอะค่ะ คล้ายๆ กีบหลอก กีบหลอกค่ะ เป็นเส้นเอ็นๆ น่ะนะ แต่ว่าที่เก็บต้นคลิปนั้นเป็นแบบสมูทค่ะ บ่มีอันกีบดอก ที่จริงเห็ดมันปูบ่มีกีบดอกหรอกค่ะ แต่ว่าเขาเรียกกีบดอก <laughs> หลอก มันเหมือนกับว่าจะเป็นกีบก็บ่แม่นจั่งซี้นะ เป็นนูนๆ ซื่อๆ ตรงนี้ก็เป็นหม่องเก็บเห็ดเผิ้ง หม่องเก็บเห็ดแต้ดำ หม่องเก็บเห็ด เห็ดกอก็ออกหลายหลายอยู่ตรงนี้ แต่ว่าบ่กินแหม สีแดงๆ แหมจ้ะ ตรงนี้แต่ก่อนนี่ จุดแรกที่เห็นเห็ดแต้ดำ บัดนี้ไก่เด้พี่น้อง <laughs> ไก่เขี่ยค่ะ อันนี้เห็ดระโงกพิษ เห็ดระงาก ออกอยู่เนี่ย บัดนี้ไก่เขี่ยเด้ จักสิออกให้บ่ดอกพี่น้องจ้ะ ออกมา มันก็ออกอยู่แต่มันบ่หลายจั่งซี้นะ เพราะว่ามันโดนรบกวนเนาะ แต่ก่อนใช้รถตัดหญ้ามาปั่นพร้อม ใบไม้เพิ่นก็หล่น <laughs> มันก็ไม่เก็บความชุ่มชื้นใช่ไหม พอไม่เก็บความชุ่มชื้น มันก็ออกบ่ดีอะค่ะ ตรงนี้แต่จะออกดีมากเลยเห็ดเผิ้ง ตรงเนี้ย เห็นแต่ฮอยไก่เขี่ย เห็นบ่จ๊ะ ปกติเห็ดเผิ้งสีชมพูที่เฮาเก็บนี่ เพิ่นจะออกแล้วเด้ เพิ่นเจอฝนอยู่ตรงนี้ก็ได้ เอ้ย บางหันนี่ที่เฮาไปเก็บอันแรกค่ะ แล้วเพิ่นออกเร็วค่ะ ไปย่างเล่นเมื่อวานเห็นก็เลย โอเค ดอกบ่ใหญ่ขึ้นซ้ำดอกวะ โอเค ออกมาลูก โอ้ย เหลืออยู่ห้าโตเลยจ้ะ บ่าวนี่ก็นอนตรงนี้แหละค่ะ บ่าวนี่นอนตรงนี้แหละ เจ้าเอียงมาลากไปกินจ้อย เกาะก็ได้ ลากไปตั้งแต่พี้จนฮอดพู้นเข้าป่าพู้น ตอนแรกถ่ายคลิปนั่นแหละจ้ะ ย่างเก็บ หาไข่เห็ด เจอไข่เห็ดแล้วก็เลยย่างขึ้นมา เพื่อได้เจอเห็ดไข่ เอ้ย ไข่เห็ดว่าซั่น ไข่ไก่ โอ้ sorry เด้อค่ะ เจอไข่ไก่ เพิ่นย้านงูแล้วเพิ่นออกไปไข่ข้างนอก บัดนี้นี่ เห็นไข่ไก่แล้วก็เลยย่างขึ้นมา เพื่อได้เห็นอีกว่าซั่นว่า ที่ไหนได้ไปเห็นขนบาวนี่เลยพี่น้อง ผักติ้วออกอีกแล้วจ้ะ ผักติ้ว ผักติ้วออกอีก ยอดอีกแล้วจ้ะ เนี่ย ผู้ใดอยากเบิ่งยาวๆ ค่ะ สิพาให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งแล้ว แล้วก็เบิ่งแหน่เด้อจ้ะ แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นว่าคนอยากเบิ่งเห็ดยาวๆ เด้ คนแบบว่าเปลี่ยนไวจั่งซี้นะ เออ ก็บ่อยากให้เสียเวลามาเบิ่งโดนเนาะ ก็เลยต้องแบบ อู้ ตรงนี้ที่จริงเห็ดเผิ้งตัวนี้ก็ออกหลายนะ นี่ยังบ่ทันได้ออกจ้ะ สงสัยตรงนั้นเพิ่นฟลุกแหน่จักหน่อย ออกก่อนหมู่จ้ะ เห็ดผัก นี่คือผักติ้วค่ะ อันนี้ผักติ้ว ผัก sour tree ของอเมริกา นี่ค่ะ เพิ่นแกงใส่เห็ด ใบมันสิทรงคือกันแม่นบ่ พี่น้องก็สิว่า โอ้ มันอันเดียวกัน ที่จริงมันบ่แม่นอันเดียวกันเด้พี่น้อง คิดว่าบ่แม่นอันเดียวกัน จั่งใดก็คิดว่าบ่แม่น เบิ่งๆ แล้ว ถ้าคิดว่าเคยเห็นดอก ต้นใหญ่เพิ่นเป็นดอกแหม มันดอกคนละแบบ ถ้ามันเป็นดอกคือผักติ้วคือบ้านเฮาก็ดีแล้ว จะได้ไปเก็บดอกเพิ่นมาเก็บไว้ แต่มันบ่แม่นจ้ะ ดอกมันคนละแบบ เพราะมันบ่แม่นคนโตเดียวกัน นั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็ต้องติดตามไปอีกจ้ะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าสิไปสังเกตดอกเพิ่นให้เบิ่ง ถ้าเกิดว่าเห็นดอกเพิ่น มันมีอยู่ค่ะ อยู่ภาคที่เฮาไปเก็บเห็ด บอกแล้วหลายคัก แต่ว่าต้นที่มีดอก มันก็อีกต้นหนึ่งหั้นนะ มันก็แบบว่าบ่มีทุกต้น มันทันได้ใหญ่เนาะ นี่ค่ะเบิ่ง เด็ดมื้อนั้นมื้อนี้แตกคักกว่าเก่าพี่น้อง อุ้ย เออ โอเคอยู่ค่ะ ก็ยิ่ง โอเค เด็ดให้เพิ่นแตก จะบ่ให้เพิ่นเป็นต้นใหญ่หรอกค่ะ ส่ำนี้แหละ ปกติกวางมันกินหมดแล้ว เนี่ยเพิ่นแตกมา เฮาก็เก็บโลด อุ้ย แค่อยู่บ้านนี่ก็ ส่ำกินนี่ก็บ่เบิดดอกค่ะ อันนี้ก็เก็บไปให้พี่เพิ่นอีกคือเก่า ให้เพิ่นแกงใส่เห็ด ตรงนี้เห็ดผึ้งออกดีๆ เด้อพี่น้องจ้ะ ทุกต้นเลยจ้ะ แตกใหม่ โดนฝน ฝนมาอีกก็แตกอีกเนาะ อุ๊ย ยอดหล่น ยอดอ้วนๆ หล่น เอ้า เด็ดยอดสวยๆ ร่วง นี่ตรงนี้นี่ อู้ย เห็ดผึ้งออกดีแฮงหลายจ้ะ เอ้า โอ้ เห็ดอันนี้เฮาล้มใส่ ตั้งต้นอันนั้นไว้ ตั้งอันนั้นไว้ ล้มใส่จ้ะ เหล็ก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ ที่จริงก็ นี่เห็ดผึ้งขาวออกดีคัก เห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้ง ที่จริงมีเห็ดแต่ดำพร้อม ปกติ อันนี้เพิ่นน้อยอยู่จ้ะ แก่แล้ว โอเค ตรงนี้เห็ดมันปูออกแล้วค่ะ นี่ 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 เห็ดมันปูค่ะ โอ้ย แปลนนี่ก็ย้อนไก่เขี่ยเด้พี่น้องนี่ เห็ดมันปูก็ออกแถวนี้ แล้วก็เห็ดผึ้งก็ออก เดี๋ยวจะพาไปดู ปิดท้ายด้วยเห็ดแต้ดำจ้ะพี่น้อง 20 กว่านาทีแท้ๆ พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะโพสต์ให้เบิ่ง มีเวลาก็เบิ่งเด้อจ้ะ บ่มีเวลาก็บ่เบิ่ง บ่เป็นหยังจ้ะ พอดีถ่ายแบบบ่ได้ตัดต่อเลยนี่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพร้อมจ้ะ อ้อมเลยค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย นี่บ่ได้ถ่ายเบิดเด้ อ้อมย่างอ้อมบ้านเลย ป่าอ้อมบ้านเลย แล้วกลับมาอันทางเริ่มต้นค่ะ อันนี้จุดเริ่มต้น <laughs> จากที่เริ่มต้นเก็บเห็ดผึ้งก่อนหมู่ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงพุ้น อุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ แต้ดำเต็มเลย เก็บเห็ดผึ้งอยู่ข้างเทิงนั่นจ้ะ ลงมาเก็บเห็ดแต้ดำอยู่ข้างล่างอ้อมค่ะ เก็บเห็ดผึ้งอยู่พุ้น อ้อมอ้อมเข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปพุ้น ย่างอ้อม สำรวจเบิดเลยจ้ะ อ้อม อ้อมเลย อ้อม อ้อม อ้อมบ้านไปพุ้น อ้อมไปพุ้น กลับมาหม่องเก่า มาเก็บเห็ดแต้ดำจุดนี้ โอ้โห เดี๋ยวเก็บเห็ดแต้ดำให้พี่สาวก่อนจ้ะ พี่น้องจ้ะ ให้พี่สาวแฟนก่อน อุ้ย มันมีดอกใหญ่อยู่จ้ะ เสียงหยังล่ะ นี่ค่ะ เอ้า บ่เห็น แป๊บนึง เวลาเก็บเห็ดมันก็สิตั้งกล้องยากจั่งซี้ล่ะจ้ะ เนี่ยค่ะ แต้ดำ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่พอเก็บแล้วจ้ะ ตรงนี้จ้ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน อันดอกน้อยๆ เพิ่นก็หลายอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆ กำลังขึ้น นี่จ้ะ เห็นบ่น้อ นี่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปตัดขายเอาทีหลัง กะต่าน้อยใส่ได้หลายอย่างเลยค่ะมื้อนี้ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ พี่น้องฮู้บ่ บางทีตั้งกล้องปุ๊บนี่ยังแนมบ่เห็นเห็ดเลย ต้องเอามาซี้เห็ดก่อนเด้ค่ะ ต้องซี้เห็ดก่อนเด้ว่าเห็ดมัน เฮาจับกล้องถืกจุดเห็ดบ่ ก็ดอกเห็ดเบิ่งทีละก็ใบไม้ เบิ่งทีดอกเห็ดพี่น้อง นี่จ้ะ พอได้เล็มเอาก่อน บ่ทันได้ใหญ่ อันนี้จุดแรกเลยเด้อนี่พี่น้องจ้ะ ก็สิเหยียบดอกน้อยดอกนี้เพิ่นไปนำ เพิ่นเกือบบ่ถืกเห็นบ่ล่ะ <laughs> ตั้งกล้องเกือบบ่ถืกดอกเห็ด อ่ะ พี่น้องเห็นเห็ดบ่จ๊ะ ดอกเห็ดอันนี้บาน บานจนสิ นี่จักหน่อยก็เปื่อย ดูค่ะ จักหน่อยก็เปื่อยแล้วนี่ เอ้ย นี่ เอ้า เกยตั้งกล้องจั่งใด ก็บ่คือ ก็คิดว่ามันอยู่ตรงกลางนะพี่น้องจ้ะ คิดว่าตั้งจับถูกเห็ดอยู่ บ้านนี้สนามเครื่องบินส่วนโตพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนี่บ่ได้เงียบดอกจ้า มีแต่อันเสียงเครื่องบิน ดูเก็บเห็ดกอไปให้หมู่เบิ่งจ้ะ ให้พี่เพิ่นเบิ่ง มันก็เป็นเห็ดกอบ้านเฮา แต่ว่าถามว่ามีพิษรุนแรงบ่ คงจะบ่รุนแรง แต่อาจจะแบบ ก็บ่รู้คือกันนะจ๊ะ บ่เคยกิน แล้วเขาก็บ่อยากเสี่ยงนะ ก็เลย แต่ว่ามันคงบ่ใช่เป็นเห็ดพิษแบบแตะบ่ได้จั่งซี้นะ มันบ่มาถึงขนาดนั้น เบิ่งจ้ะ มันเริ่มเปื่อย โอเคค่ะ มาเบิ่งกัน ว้าย จามชุดๆ เลยพี่น้องจ้า เดินแค่นี้ ขนาดฝนรินนะเนี่ย อากาศเย็นด้วย เดี๋ยวค่ะ มาดูกันว่าได้อีหยังเนี่ย นี่คือผักติ้วค่ะ อันนี้ผักติ้ว อันนี้เห็ดแต้ดำ เดี๋ยวจะตัดขาไว้นี่จ้ะ ให้เพิ่นเป็นเชื้อ อยู่ข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดแต้ดำ เขามาตัดต้นไม้บ่พี่น้อง เสียงรถตัดต้นไม้หม่องใด ต้นไม้ล้มใส่สายไฟอีกแล้วบ่ เพราะว่ามื้อวานนี้ไฟแบบบ่ค่อยดี ลมแฮงๆ เห็ดกอเพิ่นอันนี้ เนี่ยค่ะ จะเอาเห็ดผึ้งตัวแดงๆ นี่ไปให้หมู่แกง นี่เห็ดกอ เดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นเบิ่งเห็ดกอนี่ เพราะว่าเฮาบ่กินจ้ะ เอาไปให้เบิ่งซื่อๆ นี่เห็ดผึ้ง เห็นบ่พี่น้อง 30 นาที ผู้ใดสิมานั่งเบิ่งของเฮา พี่น้องบ่า นี่จ้ะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง บ่ได้คาดหวังอิหยังดอกค่ะ ทุกมื้อนี้เฮ็ดไป มีเวลาก็ลงให้เบิ่งจ้ะ บ่มีเวลาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ ไปแล้วเห็ด <laughs> มันปูสองดอกแรกที่เก็บมา โอเค เดี๋ยวจะตัดขาเห็ดแต่ดำ เอาให้พี่สาว มื้อนั้นได้กำใหญ่ๆ เลยจ้ะ มื้อนี้ได้ส่ำนี้จ้ะ ค่ะพี่น้อง พาสำรวจเห็ดได้ของส่ำนี้ ถ่ายเป็นครึ่งชั่วโมง <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ขอตัดขาเห็ดก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ค่ะ ต้องใช้กรรไกรพี่น้อง ก็ตัดง่าย เห็นจั่งซี้เพิ่นก็สิออกจะเหนียวๆ แหน่จักหน่อย ถ้ามีดบ่คมก็สิขาดไปทั่ว โอเคค่ะ สวัสดีจ้ะ